คนไข้กรรมพันธุ์นะคะที่รักษาด้วยการปลูกผมไปแล้วเนี่ยผมที่ปลูกไปจะอยู่ถาวรหรือสามารถร่วงได้อีกไหมคะความแตกต่างนะคะระหว่างผมที่นำมาปลูกก็คือผมบริเวณท้ายทอยเนี่ยผมบริเวณนี้เป็นผมที่ไม่มี androgen receptor androgen receptor เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปจับกับ ดี เอช ที เนาะซึ่งมันสามารถทำให้ผมตรงนั้นเนี่ยร่วงได้ผมบริเวณท้ายทอยเนี่ยโอกาสที่จะผมร่วงจากพันธุกรรมหรือ ดี เอช ที เนี่ยก็จะน้อยนะคะในขณะที่ผมบริเวณอื่นทางด้านบนมี androgen receptor เพราะฉะนั้นเราถึงมีปัญหาศีรษะล้านศีรษะเถิกกันเรื่อยมาแต่อย่างไรก็ตามนะคะผมทั้งศีรษะเนี่ยมันก็สามารถร่วงตามวงจรผมได้นะคะทุกๆ สองถึงหก ปีเนี่ยผมทุกเส้นแหละมันก็จะผลัดร่วงตามวงจรได้แล้วก็ขึ้นใหม่ได้เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วผมปลูกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเอฟเฟกต์ของกรรมพันธุ์เนี่ยไม่ทำให้มันร่วงต่อไปเรื่อยๆมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าผมบริเวณที่ปลูกเนี่ยก็สามารถร่วงตามวงจรผมแบบปกติได้ สองถึงหก ปีร่วงไปแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ได้เป็นปกติค่ะ